สสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จ วันนี้ผมอยู่กับอาจารย์สุรพลศาลไม้สัก เดี๋ยวอาจารย์ท่านจะแจ้งเกี่ยวกับเรื่องวันประกวดพระนะครับ ที่ถูกยกเลิกนะครับ อาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านอาจารย์ลำใย ผมสุรพลศาลไม้สัก
เอามือลงครับ
ขอ ขอขอแจ้ง ให้ เอฟ ซี ทุกท่านทราบว่า <coughs> ผมมีความจำเป็นที่จะต้องเลื่อน งานประกวดผ้าออกไป เนื่องจากทาง เอฟ ซี ทางภาคอีสาน และภาคตะวันออก โทรมาบอกว่าขอให้เลื่อนก่อนได้ไหม เนื่องจากมีภาวะ เกิดภาวะที่ ตึงเครียด
สงคราม
เขาก็เลยโทรมาถามว่า ทางเหนือก็เกิดอุทกภัย ทุกคนก็ห่วงบ้านห่วงช่อง เก็บบ้านเก็บช่องน้ำท่วม จังหวัดน่านก็ ไม่เคยท่วมเลยยัง ยังท่วมแล้วก็โทรมาบอกว่าขอเลื่อนก่อน และอีกอย่าง <coughs> ผมก็ปรึกษาหลายท่านว่า จะเลื่อนดีไหม ในเมื่อมัน ทีแรกคิดว่าจะไม่เลื่อน แต่ว่า ในเมื่อมันเกิดเหตุแบบนี้แล้วยังไงมันก็ต้องเลื่อน เพื่อเห็นแก่สมา สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่าน ที่มีความตั้งใจที่จะมาส่ง ขอให้ท่านคอยหน่อยนะครับ แล้วท่านจะสมหวังทุกประการ สิ่งตอบแทนที่ผมจะตอบแทนให้ รับรองว่าคุ้มค่ายิ่งกว่าอะไร ครับผม
สวัสดีครับ
ลองดู